คลิปที่ สอง จะทดสอบด้วยการโยนไฟล์เข้ามาไว้ใน harddisk ที่รวมกัน โอเค นี่คือข้อมูลส่วนหนึ่งที่ก๊อปลงมาไว้ที่ไดรฟ์ที่รวมกันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ เปิด Control Panel Administration Tool เข้ามาที่เดิม Computer Management เราจะลบออกไปส่วนหนึ่งแล้วกัน เลือกตัวนี้นะครับ Shrink Volume เราให้เราใส่ทั้งหมดมีสามเทผมเอาออกไปสองเทก็แล้วกัน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอเค แล้วเรามาดูกัน อ่า เสร็จละ เราจะได้ harddisk ว่างๆคืนมาสองใบ นี่หนึ่งกับสอง แล้วก็ harddisk ใบแรก เหลือเนื้อที่เท่านี้ มาดูที่ กด refresh อ่า เห็นไหม เนื้อที่ harddisk เหลือ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด กิกละ ข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิม เพราะข้อมูลเนี่ยจะถูกบันทึกไว้ที่ไดรฟ์แรก กลับเข้ามา harddisk เมื่อถูกแบ่งไปนี้ไม่เต็มเราก็สามารถที่จะเพิ่มมัน ให้มันเต็มไดรฟ์เรายังไม่รวมนะ อันนี้คือเฉพาะ harddisk ใบเดียว โอเค แล้วก็มาดูกด refresh ดู แม้ความจุกลับมาไปแล้วหนึ่งเทละ เราสามารถที่จะกลับมารวมใหม่ รวมกับ harddisk อีกใบหนึ่งสั่ง extend แล้วก็เลือกเอาจะเอาไดไหน สมมติเอาไดตัวล่างแล้วกัน กด add next เห็นไหม เสร็จละ เราจะได้สอง กด refresh หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กลายเป็นสอง ข้อมูลอยู่เหมือนเดิม เห็นไหม เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ รวมได้แยกได้ โดยที่ไม่มีปัญหากับข้อมูลเลย สะดวกมากวิธีนี้ เหมาะมากสำหรับคนที่ว่า หา harddisk ความจุสูงๆไม่ได้ ก็เอาง่ายๆ เอาความจุน้อยๆเนี่ยหนึ่งเทหลายๆใบมารวมกัน มันก็เป็นความจุสูงๆได้ละ แล้วก็สะดวกด้วย เหมือนกับคลิปที่ให้ดู โอเคนะ ถือว่าจบคลิปแค่นี้ก็แล้วกัน ใครอยาก ใครอยากสั่ง harddisk กับแอดมินก็เชิญสั่งได้เลย ตอนนี้สต็อกมีเพียบ